นี่นะคะ วันนี้ ดู ต้องมาเก็บถ่าน เก็บแล้วก็ใส่ถุงปุ๋ย ใส่แล้วก็กางออกมา เทออกมาตากแดดอีก นี่ บอกแล้วว่า สุดยอดมาก นี่เป็นไง ถ่านนะคะ ถ่าน ถ่านจริงๆนะคะ อันนี้ถ่านเยอะจริงๆ ถ่านเยอะมาก นี่นะคะ บอกแล้ว ได้สองกระสอบ สามกระสอบ และสี่กระสอบ สำหรับคนเอาถ่าน จริงๆนะคะ ทุกคน คุณหญิงแม่นะคะ เป็นคนเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะเก็บ โกยถ่าน โกยถ่าน